ย โอ๊ยฉันต้องการความช่วยเหลือ ฮัลโหลฮัลโหลฉันต้องการความช่วยเหลือค่ะ โอ้เขามาแล้วผู้ช่วยชีวิตของฉัน สวัสดีค่ะมันอยู่ตรงนั้นแมลงสาบเต็มไปหมดเลย ขอบคุณนะคะฉันต้องใส่มันให้เพื่อนๆของฉันด้วย เอาไปเลยเจ้าตัวนั้นของฉันใส่ไว้นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เสร็จแล้วครับคุณหนูไม่มีแมลงสาบอีกแล้วเหรอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ทำไมต้องทำให้อากาศเป็นพิษด้วย
Oh no!
โอ้ไม่นะแมลงสาบของฉัน เธอมันโหดเหี้ยมใจร้าย เธอวางยาพิษพวกมัน เอาล่ะหลับให้สบายนะเพื่อนๆ พวกแกคือสิ่งมีชีวิตที่แสนวิเศษฉันจะพวกแกตลอดไป ใช่ดอกไม้ที่สวยงามเหมือนพวกแก ขอโทษนะเวนสเดย์ฉันเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะพวกมันก็ชอบดอกไม้สดใสเหมือนกันนะหวังว่าพวกมันจะชอบเหมือนกัน